ถ่ายน้ำปลาดุกนะครับ ปลาดุกเดือนกว่าๆก็โตเลยนะครับ เดี๋ยวจะตักให้ดูไซส์ นี่ครับ เดือนกว่าๆถ้าตัวโตก็ ประมาณไซส์นี้ตัวโต น้ำเน่าเลยนะฮะ ถ่ายหน่อย เดือนกว่าๆยังไม่ถึง2 เดือน จะโตไม่ค่อยเท่ากัน ทีนี้จะได้น้ำใหม่ละ น้ำเหม็นมาก เห็นแม่บอกว่าตายไปหลายตัวอยู่เพื่อนนะ เอามาปล่อย120 ตัวเอ้ย150 ตัว แม่เอาปลาดุกนามาทิ้งไว้อีก2 ตัว โอ้น่าจะเป็นตัวนู้นนะใหญ่สุดเลย นี่ก็มีไซส์นี้ ปลาดุกเลี้ยงง่ายโตเร็ว ทน ตัวนี้น่าจะ โตที่สุดแล้ว นี่ครับ